เป็นที่ชัดเจนว่านายจักรภพเพ็ญแขแกนนำขบวนการล้มเจ้านั้นก็มีเป้าประสงค์ในการโจมตีและสร้างผลกระทบต่อสถาบันพระมหากษัตริย์อย่างชัดเจน ขณะที่ในทางด้านของนักวิชาการอย่างอาจารย์สมศักดิ์เจียมธีรสกุล อาจารย์ภาควิชาประวัติศาสตร์คณะศิลปศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ต่างก็ได้มีความเคลื่อนไหวไปในทิศทางเดียวกัน โดยได้หยิบยกเอาพระราชพิธีมาใช้ในการวิพากษ์วิจารณ์ ซึ่งความเคลื่อนไหวดังกล่าวปรากฏผ่านทางเว็บไซต์ Facebook ของอาจารย์สมศักดิ์ ในบทความที่ชื่อว่าประเทศนี้ต้องมีอะไรผิดปกติมากๆแน่ โดยได้ตั้งคำถามในแง่ลบต่อการจัดงานพระราชพิธีพระราชทานเพลิงพระศพ มีเนื้อหาใจความบางช่วงบางตอนได้ระบุว่า ไหนว่าประเทศนี้ใช้นโยบายเศรษฐกิจพอเพียงประเทศนี้ต้องมีอะไรบางอย่างผิดปกติมากๆที่แน่ๆคือคงไม่มีคนอาศัยอยู่เพราะถ้ามีคนคงต้องได้ยินได้เห็น การถกเถียงอภิปรายท้วงติงวิจารณ์ความไม่มีเหตุผลอย่างเหลือเชื่อนี้แล้ว คนหายไปไหนกันหมด ประเทศที่บังคับให้คนต้องเงียบด้วยกฎหมายและโดยการปิดกั้นสื่อหลักกับเรื่องสาธารณะที่ใหญ่ๆเช่นนี้ ซึ่งหากพิจารณาถึงบทความดังกล่าวของอาจารย์สมศักดิ์ ก็จะพบว่าพยายามเชื่อมโยงไปถึงในเรื่องของประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ที่พยายามยื่นข้อเสนอให้มีการแก้ไขมาอย่างต่อเนื่อง
สิ่งที่ผมทำก็ไม่มีอะไรมากไปกว่าที่พยายามจะเปิดพื้นที่แล้วก็พยายามจะบอกว่าเนี่ย เราสามารถอภิปรายเรื่องฐานะของสถาบันกษัตริย์ได้นะฮะ ผมไม่เคยเสนอย้ำอีกทีไม่เคยเสนอเรื่อง ล้มเจ้าไม่เคยเสนอเรื่องเลิกสถาบันเลยนะฮะจริงๆถ้าใครพิสูจน์ได้มีแม้แต่ครั้งเดียวเนี่ยไม่เคยเลยจริงๆนะไอ้นี่ไม่ใช่ปัญหาเรื่องในทางกฎหมายทางอะไรทั้งสิ้นเลยนะฮะไอเดียผมจริงๆก็คืออย่างว่าเรื่องสถาบันกษัตริย์นี่เมื่อมันเกี่ยวพันถึงคนจำนวนมากนี่ผมจะไปอะไรไปเสนออะไรนะผมไม่แน่สิ่งที่พยายามจะทำก็คือว่าเอาประเด็นพวกนี้มาเปิดการอภิปรายนะฮะแล้วก็ชี้ให้เห็นว่าถ้าพูดโดยหลักเหตุผลโดยหลักสามัญสำนึกโดยหลักการปกครองแบบประชาธิปไตยเนี่ยมันไม่ตรงยังไงบ้าง ไม่เห็นด้วยกับผมก็เถียงกันนะถ้าใครเคยอ่านงานผมจะเห็นว่าผมไม่เคยหลีกการเถียงเลยนะฮะจริงๆแล้วใครมาเถียงเนี่ยผมเถียงเนี่ยบางคนจนคนที่เขาเชียร์ผมเนี่ยเขาเขาเหนื่อยไปเองนะผมผมก็ยังเถียงอยู่นะฮะจริงๆเนี่ยพูดตรงๆแล้วแล้วโดยมากที่การเถียงมันยุติไม่ใช่อะไรนะยุติเพราะว่าคนที่เขาเถียงผมเนี่ยอย่างในบอร์ดอย่างพวกบอร์ดที่รู้จักกันอย่างบอร์ดเสรีไทยเนี่ยคือเขาไม่เถียงต่อเขาใช้วิธีแบนผมอะไรเงี้ยคือคือ คือ เนี่ยนะฮะ ตั้งแต่ระดับคนประชาชนทั่วไปที่ไม่เห็นด้วยกับผมเนี่ยระดับเจ้าหน้าที่ระดับอะไรถ้ายินดีอยากจะเถียงอยากจะเรียกผมไปชี้แจงอยากจะไปคุยเนี่ยก็ได้นะฮะ
อาจารย์สมศักดิ์เจียมธีรสกุลยังเป็นผู้อภิปรายข้อเสนอแปดข้อเพื่อการปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์ ร่วมกับกลุ่มนิติราษฎร์เพื่อประชาราษฎร์ กลุ่มสันติประชาธรรมเมื่อวันที่ สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม โดยเนื้อหาทั้งแปดข้อนั้นเป็นดังนี้ หนึ่ง ยกเลิกรัฐธรรมนูญมาตราแปด เพิ่มมาตราในลักษณะเดียวกับรัฐธรรมนูญปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า สอง ยกเลิกประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง สาม ยกเลิกองคมนตรี สี่ ยกเลิกพระราชบัญญัติจัดระเบียบทรัพย์สินฝ่ายพระมหากษัตริย์ สองสี่เก้าหนึ่ง ห้า ยกเลิกการประชาสัมพันธ์ด้านเดียวทั้งหมด การให้การศึกษาแบบด้านเดียวเกี่ยวกับสถาบันทั้งหมด หก ยกเลิกพระราชอำนาจในการแสดงความเห็นทางการเมืองทั้งหมด เจ็ด ยกเลิกพระราชอำนาจในเรื่องของโครงการหลวงทั้งหมด แปด ยกเลิกการบริจาครับบริจาคโดยเสด็จพระราชกุศลทั้งหมด
สถานะของสถาบันกษัตริย์อย่างที่เป็นอยู่ที่ผ่านมาเนี่ยมันไม่ถูกต้องยังไงในความเห็นผมเนี่ยนะฮะแล้วก็เสนอให้แก้เสนอให้ปรับปรุงนี่พูดอย่างไม่ใช่อย่างโจ๊กเลยนะฮะอย่างหลายคนเลยนะอย่างข้อเสนอแปดข้อของผมนี่ที่เห็นเนี่ย หลายคนพูดจริงๆแล้วแล้วในแง่หนึ่งเขาเห็น เขาบอกเนี่ยจริงๆถ้าทำตามที่ผมว่านะสถาบันกษัตริย์นี่จะมั่นคงมาก อันนี้ซึ่งอันนี้จริงนะถ้าผมไม่ วันนั้นผมยังโจ๊กเล่นๆว่าไอ้การที่ผม อย่างเนี้ยอย่างเร็วๆที่ผมเขียนข้อเขียนเกี่ยวกับเกี่ยวกับฟ้าหญิงเกี่ยวกับอะไรเนี่ยนะครับผมยังนึกอยู่เล่นๆว่าเออในอนาคตเนี่ยเผลอๆอาจจะต้องพวกรอยัลลิสต์นี่ต้องมาขอบคุณผมนะอะไรเงี้ยทำให้ เปิดเปิดหน้าใหม่ของการอภิปรายในประเด็นเรื่องสิ่งที่เจ้าฟ้าที่คนระดับราชวงศ์เนี่ยเมื่อพูดอะไรออกมาแล้วได้มีคนไม่เห็นด้วยก็มาพูดแลกเปลี่ยนด้วยอะไรแบบนี้นะฮะ
นี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวของนักวิชาการที่อ้างถึงสิทธิเสรีภาพตามระบอบประชาธิปไตย ซึ่งก็ต้องตั้งข้อสงสัยว่าเหตุใดจึงมีความเคลื่อนไหวไปในทิศทางเดียวกับนายจักรภพเพ็ญแข ที่เราจะต้องไปพิจารณาถึงบทความของกาลิบหรือนายจักรภพเพ็ญแข ผ่านคอลัมน์เมืองไทยหรือเมืองใคร ในหัวข้อเมืองสัญลักษณ์บนเว็บไซต์ Democracy หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยกาลิบระบุไว้ว่า ความเก่งฉกาจอย่างหนึ่งของระบบเผด็จการไทย คือการสร้างภาพลวงตาให้คนเชื่อได้ว่าบ้านเมืองเป็นประชาธิปไตย ผู้รับเชื่อก็คือคนไทยในประเทศส่วนหนึ่ง คนไทยในต่างประเทศส่วนหนึ่ง และคนในโลกอีกจำนวนหนึ่ง บุคลิกของผู้เผด็จการไทย คือการรวมอำนาจอย่างเด็ดขาด แต่ขณะเดียวกันก็กระหายความรักใคร่นับถือจากคนทั้งหลาย ตามวิสัยของคนเอเชียที่เป็นมนุษย์ประเภทรวมฝูง จึงต้องการภาพลักษณ์ส่วนตัวที่งดงาม น่าเคารพ งานสร้างภาพและการประชาสัมพันธ์เชิงลึก จึงเป็นสิ่งที่ขาดเสียไม่ได้ ซึ่งมองผิวเผิน ก็เป็นเผด็จการที่น่ารักน่าถนอม จนไม่รู้ว่าประชาธิปไตยไปหาอะไร นี่คือความสำเร็จของคนที่ป้อนยาพิษให้กับคนรอบข้าง แต่คนเหล่านั้นก็เข้าใจว่าเป็นวิตามิน ความเป็นเผด็จการและภาวะที่เป็นประชาธิปไตยเต็มที่มิได้ จึงซ่อนอยู่ลึกๆในสังคมไทย ผู้ที่จะเข้าใจอย่างละเอียดลึกซึ้ง ต้องรู้จักถอดรหัสและแปลความจากสัญลักษณ์ต่างๆ เมื่อคนไทยเองยังอยากจะถอดและมองก็ไม่ใคร่เห็น ประชาคมโลกจึงมองไม่ออกมานานหลายปี ว่าปัญหาประชาธิปไตยเมืองไทย มันอยู่ตรงไหน บางคนถึงกับพูดว่าปัญหาในสวงสวรรค์ไปเลยด้วยซ้ำ กาลิบหรือนายจักรภพยังระบุอีกว่า หากมองกันจริงๆ ช่วงของการรับรองสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ก็สามารถบอกอะไรได้มาก ซึ่งสัญลักษณ์ที่จะพูดถึงต่อไปนี้ ล้วนแสดงปัญหาในโครงสร้างการเมืองไทยทั้งสิ้น วันจันทร์ที่หนึ่งสิงหาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ คือวันที่มีพิธีการเปิดรัฐสภาชุดใหม่ ที่ทำให้หลายคนมองว่าความเคลื่อนไหวเช่นนี้ในเชิงสัญลักษณ์ ซึ่งอย่างน้อยก็เชื่อว่ามีความหมายที่น่าสนใจบางอย่าง และขณะนี้ก็ตีความกันอยู่ในเวทีที่ทำได้ ซึ่งผลของการตีความนั้นก็ชัดเจนเพียงพอ ไม่ต้องนำมาเสี่ยงพูดอย่างเฉพาะเจาะจงตรงนี้กันอีก สิ่งเหล่านี้คนวงในของระบบเก่า มักจะพูดกันว่าเป็นการส่งสัญญาณ แปลว่าผู้รับสัญญาณต้องคิดกันเอาเองว่า ต้องปฏิบัติภารกิจอะไรต่อไปบ้าง ใครใช้กฎหมายเป็นเครื่องมือ ใครใช้ปืนและอาวุธเป็นสงคราม เป็นสดมหลัก ใครใช้การอ้างรัฐธรรมนูญและระเบียบราชการ ใครหาเงินจากการเอาเปรียบสังคม ก็ต้องลืมตามองและเงี่ยหูฟังว่าเมื่อใดบทบาทตนจะมาถึง ความแนบเนียนของผู้กุมอำนาจเด็ดขาดในเมืองไทย รวมถึงการออกคำสั่งโดยคำสั่งที่ไม่ต้องผ่านปากออกมาเป็นหลักฐาน ผู้ถูกกดขี่มานานๆ มักได้เรียนรู้ว่าสัญญาณใดเป็นอย่างไร และขยับทำหน้าที่ของตัวเองเสียก่อนที่จะถูกลงโทษโดยทางตรงหรือทางอ้อม ในโทษฐานที่ไม่รับสัญญาณและไม่ทำหน้าที่ของตน เมื่อคณะกรรมการการเลือกตั้งทำหน้าที่ไปแล้วจนเหนื่อยอ่อน บทต่อไปก็น่าจะเป็นตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ หรือตุลาการศาลปกครอง หรือองค์กรอิสระอื่นๆ รวมทั้งสถาบันในฝ่ายตุลาการออกมาทำหน้าที่ รับมือกับรัฐบาลของประชาชน ซึ่งเป็นสัญลักษณ์และเป็นสาระหลักของระบอบประชาชนบ้าง สัญลักษณ์ต่อมาคือการรับรองคุณจตุพรพรหมพันธ์ ด้วยเสียงสี่ต่อหนึ่งให้ได้เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ทำให้เห็นชัดเจนทั่วทั้งเมืองว่า จะต่อสู้กับไพร่สามัญด้วยกันก็ทำไปเถิดกองทัพองค์กรอิสระหรือระบบราชการอย่างใดได้ทั้งนั้น แต่ถ้าเผยอขึ้นมามากกว่านั้นก็อาจจะต้องเจอดี อย่างน้อยก็ต้องขู่เข็นคุกคามจนถึงขนาดที่เข็ดขยาดแล้วจึงปล่อยตัวออกมาเข้าสภาผู้แทนราษฎรอย่างล่าช้า และในสภาพที่อิดโรยต่อหน้าทารกำนัน สัญลักษณ์เหล่านี้ดานดาดไปทั่วเมืองใครที่ไม่เห็นคือคนที่ไม่อยากมอง เพราะจะไปดับมายาทั้งปวง ที่ตนกำลังเสพอยู่อย่างเมามันจนกว่าไฟจะลามถึงตัวนั่นแล และทั้งหมดนี้ก็เป็นความเคลื่อนไหวอย่างสอดคล้องกันระหว่างนักวิชาการอย่างอาจารย์สมศักดิ์เจียมธีรสกุล กับนายจักรภพเพ็ญแข ที่มีวิธีการละไม้คล้ายคลึงกันในการโจมตีและสร้างผลกระทบต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ ที่จะต้องพิจารณาว่าทั้งอาจารย์สมศักดิ์และนายจักรภพนั้น ได้ขับเคลื่อนขบวนการแนวทางเดียวกันแล้วใช่หรือไม่